เฮาเนี่ยมีมีผักหยังแหน่พ่อใหญ่
นี่แล้วผัก
ผักหยังนี่ผักนี่เขียวๆนี่
อันใด
นี่ผักเขียวๆนี่
ผักกาดห่อ
ผักกาดห่อโอ
อืม้
ยงามผักกาดห่อเบิ่งผักกาดห่อเฮา
งามมาแล้ว
ว้าเจ้าพุ่นน่ะงามคักเลย
ก็บ่ค่อยได้ฉีดยาปีนี้มันอัก
อันนั้นผัก บ่ได้ฉีดยาหยังอันนั้นผักหยังนั่นคะน้า
ฉีดโยว่าบ่ฉีดคะน้า
พุ่นฟังฟังพุ่นผักกระจ้อน
เออผักกระจอนแห้งคักเจ้าลงไปเบิ่งแห้ง
โอ้สุดยอดไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ อ่าสวัสดีครับพ่อใหญ่เอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่โคโลสัตว์ละว่าอยู่บ้านไหนพ่อใหญ่หันมาตะกี้ก่อน
บ้านฟังแดงหมู่แปด
สวัสดีครับสวัสดีครับเออบ้านยังเกาะ
ฟังแดงหมู่แปด
บ้านฟังแดงหมู่แปดตำบลให้ยัง
อ่า
อำเภอวังโคนสกลนคร
อ่า
ได้ยินว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ความมั่งในเรื่องการปลูกเกษตร
เออเป็น
ปลูกเบิดปีประสาทบ่อนพ่อใหญ่
หมุนเวียนไปช่วงหน้าฝนก็ไปปลูกอยู่บ้าน
เอ อ บ่
ผักบุ้งพ้นบ้านตลาดพุ่น
บ่อ๋อปลูกผัก
มีนาเยอะพุ่น อยู่ติ่นของเก่านะ
ใน ในในพื้นที่เขามีปลูกผักอย่างแน่
ก็มีผักกาดขาวผักคะน้าผักบุ้งผักกระจ้อน
เออ เออ
ผักอีตู
ครับ บ้านเขาไปขายใส่บัดนี้
ผักสลัด ผักซี่หอม
ห่วยมีเบิดตัวนี้
มีหมดครบสุดอยู่นี่
อัน ครบสุดอยู่นี่
เตรียมของใส่ปีใหม่
อ๋อใส่ปีใหม่คันเป็นผักกันกาดฮ้อนี่ก็ใส่ปีใหม่พอดีมันบ่นี่
เออ เออ
คันปลูกซ้ำนี่เฮาเฮาเฮาสิไปขายช่วงปีใหม่นี่ปลูกได้จักจักมื้อแล้วครับแต่ปลูกมานี่ อายุมัน
ปลูก เริ่มกล้าวันที่ยี่สิบ
กาวันที่ยี่สิบ
ตุลา
อื
มันก็ครบครบเดือน
มงาม ยี่สิบเดือนไหน
พอได้ครบเดือนนี่
ครบเดือนคืองามสิบัดนี้ให้มีสูตรหยังคือจังเฮ็ดผักกาด
ก็
ดินบ่งามคือจังได๋ใส่ปุ๋ยบ่
ที่แรกก็ใส่ก็ก็เนื้อกระทองลำดับ
ใส่ อ่าใส่กระถองอ่า เอาเมล็ดพันธุ์ใส่
บัดก็ อืมก็มัน
โดนมาได้ใส่กระถองจังมาลงแปลงจังซี่
สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อมันปรุงขึ้นมา
อืม
บัดนี้เฮาก็มาใส่ลงแปลงสิ
เออก็เน็บ
เน็บ ความห่างกันหลายปานใดครับความห่าง
เน็บแล้ว ก็วางสี่สิบ
สี่สิบห้าสิบเซนประมาณนั้นเนาะมันมาคุ้มกันพอดีเนาะ
เออ
อื
คันเฮาเน็บทีมันหัวน้อย
ม ครับพูดหัวงามงาม
หัวงามเจ้ามาถามมาเบิ่งช่วงก็สิออก
ช่วงมันออกหัวนั่นแอบผมจะมาเบิ่งอีกทีนึง
แล้วว่าวันที่ยี่สิบนี่
ฮะ
ก็ตัดแล้ว
เมื่อใดก็
เวลาว่ายี่สิบมกอันธันวานี่
ที่ยี่สิบธันวานี่อ่าผมจะมาเบิ่งผมจะมาเบิ่ง
ก็เริ่มปล่อยแล้ว
อันฟังพุ่นกับพักคณะ
อืม
พักหน้าของตอนหัวใหญ่ๆวะนี่เหรอ
เออคะน้าหวาน
คะน้าหวานเออเอาย่างย่างไปพูดไปเบิ่งพุ่นพักกระจ้อนหมดฟังพุ่นครับ
เห็ดหอม ครับ
อุ้ยคือได้ยินว่ามีผู้มาเบิ่งดูงานอยู่
ครับ ครับดูงามปีนั้น
เป็นจังไดเป็นจังไดเขาเจ้ามาเบิ่งอีหยังแหน่
เป็นเกษตรตัวอย่าง
เบิ่งวิธีการ
ก็มี คือเก่าหั่นล่ะปลูก
เออ
ก็ผักผักอันหนึ่ง
ครับ
ปีนั้น
เวลาเวลาใส่ปุ๋ยเขาได้ใส่อยู่บ่ครับนี่
ที่แรก เขาติดแล้วสามมื้อเขาก็หดปุ๋ย
อ่า
หดปุ๋ยสามเที่ย
ปุ๋ยปุ๋ยสามเทือ
อืม
ปุ๋ยสูตรเสมอน่ะ
ครับปุ๋ยสิบห้าสิบห้า
เออสูตรเสมอสูตรสิบห้าใส่หลายบ่ครับกันแปลงเฮาจังซี่
แต่ว่าผมมันมีสิวนึง
สูตร
ผสมยูเรีย
ผสมยูเรียเอาสูตรผสมยูเรียมันละงาม
อืม อืม
ใส่สูตรผสมยูเรียจังไดครับวิธีการใส่
ใส่สองหนึ่ง
อ๋อสองหนึ่งเลย
สิบห้า สิบห้า
เออสิบห้าถ้วยหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยูเรียสอง
บ่บ่ สิบห้าสองถ้วย
สองถ้วย
ยูเรียยูเรียมันแห้ง
ผสมน้ำ
บ่ควรเข้ากัน
แล้วบัดนี้มาหว่านบ่บัดนี้
หว่านโลด
บ่ได้ใส่น้ำผสมบ่บ่สูตรเจ้า
บ่
อ๋อหว่านลงพื้นดินเลย
อืม
โอ
ช่วงห้ดใส่ใส่สูตรสิบห้าแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ช่วงหดน่ะ
เออเออคันเราเอาเอายูเรียมาใส่มันก็สิเฮ็ดให้
บ่ช่วงสองจังมันใส่ยูเรียครับ สิบห้า
อ๋อช่วงแรกนะเอาสูตรเสมอใส่
อ่า
บาดช่วงที่สองช่วงที่สองระยะห่างปานใดครับ
ประมาณสิบห้ามื้อกบ
สิบห้ามื้อ หมายถึงว่าลงห้องลงแปลงปลูกปั๊บลงไปดี
บ่
ประมาณจังมือเขาใส่ปุ๋ยอันสูตรเสมอ ให้มันติดก่อนบ่
สูตร โอ้ให้มันติด ให้มันติดประมาณสิบห้ามื้อ
อืม ให้มันติดประมาณสิบห้ามื้อแล้วก็ใส่อัน
เออ
สูตรเสมอ
ที่แรกอะ ที่แรกกัน หดปุ๋ยแล้วก่อนใส่สูตรเสมอ
เออเออเออ
ที่สองบาดนี้
ประมาณสิบห้ามื้อ
เออ
อืม
ช่วง
ใส่ สูตรเสมอแล้วก็ยูเรียใส่เออสองต่อหนึ่งนะ
เออ เออบาดนี้
ยูเรียหนึ่ง
ครับ
เอออู้เข้าทางงามคือเก่าผักเราแบบอู้
บาดนี้สูตรสามนี่
เออสูตรสาม
สิใส่ยูเรียเด้อบาดนี้
ยูเรียอย่างเดียวบ่บัดนี้
รอบเอาหัวน่ะ
ยูเรียอย่างเดียว
หว่านร่อง หว่านไป
หลายปานใดใส่หลายปานใด
ก็มองละกำ
หมูละกำหว่านไปเลย
ร่องละกำไป
มันสิงามเลยแมันบ่ผักอันนี้
ครับอัน สูตรเด็ดก็ขี้ไก่ที่หมอกองอยู่นั่น
เออเออขี้ไก่ซะน้ำน่ามันมีสูตรเด็ดเด้โอ้มันเอาขี้ไก่ซะน้ำเด้เออแปลงหนึงนี่
เออ เออขี้ไก่ เออ
อ่าแปลงเอาโรยไปเรื่อยๆพร้อมกันกับยูเรียนบ่ครับ
เออโรยโรย อืม
โอ
โรยเขาก็สับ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 ไป
้ บัดนี้ก็บ่บัดนี้ก็บ่ใส่แม่นบ่บัดนี้
ใส่อยู่ อีกสิบห้ามื้อสิใส่
หมายถึงว่าเราใส่ยูเรียแล้วแล้วกับขี้ไก่แล้วนี่
ถ้า ถ้าโหระพาเอา ผสมผสานกันน่ะนะ
อ๋อไปแซมก็ไปอีก
เออมันจังบ่
อืมโอ้โอ
ยาม้
มันแซม
ยามเฮาตัดมันจังบ่เสียพื้นที่
อืมพอตัดมันก็สิ
เฮาตัดอันนี้มันก็เหลือต้น
โหระพาสิปึ้งขึ้นมา
เออ
ว้ายคือข่าวท่าแต่บัดนี้เพิ่นเด้ในหัวมันบ่เป็นหญ้าเด้โหระพา
เออ
เพิ่นแซมไปครับพี่น้องคักคักคัก
เราต้องเอาเลียนแบบไปหลายมัน
เอ อเห็นเทคนิคการปลูกแบบต่อเนื่อง
อืม
เทคนิคปลูกผักต่อเนื่อง พอผักกัน ผักกาดอันนี้ห่อเข้าไปแล้วก็ตัดแล้วก็
เออมันก็เหลือแต่บัวละพาบัดนี้
โหระพาขึ้นมาเออเข้าท่าเว้ย
อืม
แน่นอน ผักกระจ้อนนี่ติ
เออ
ใส่ระบบแบบหว่านเลย
หว่านได้
หว่านแล้วเขาก็จอนไป
หม่องมันที่เขาก็หย่อนออก
เบิดเบิดหลายปานใดเขาหว่านเบิดแปลงนี่
หมด
กระจ้อน
หมดสี่หมดห้าปอง
หากระป๋องปองละสี่สิบห้าสิบนะ
หมกละห้าสิบ
เออ สองร้อย
ก็หน้าก็หน้าก็ว่านเอาได้แล้วนะ
ผม ผมว่าข้างหน้ากับว่านคือกันใส่ระบบว่านคือกัน
เออ เออ
โอ
คันเป้มันซ่า
ผักเพิ่น ฮะ
มันซ่าซัวมันสิพักพื้นไปได้
ส่วนเขาจะพักพื้นส่วนเขาจะ
อืม
ว่านไปรถแล้วก็หย่อนเอา
เออหมองมันทีเขาก็หย่อนออกหย่อนไป
มันก็งามคือเขา
เออ
สูตรใส่ปุ๋ยคือเก่าบอกให้จังได
ใส่ปุ๋ยก็
สูตรใดอันนี้
ห้อง ห้องขี้ไก่แล้วก่อน
เออ
ห้องขี้ไก่ก็ปุ๋ย
ปุ๋ยสูตรเสมอ
อืมขี้ไก่กับแปลง
เออ
สอละแปลง
เออเออเออ แปลกหนึ่งตัวถุง
อืม
เออเพิ่นนะเพิ่นนี่เทคนิคเพิ่น
บัด ยามมันใหญ่มากก็ว่านอีกถุงหนึ่ง
เออได้การได้การมันก็งามมาแล้วเนาะบางเนี่ยพุ่นน่ะ
คือแปลงละสองสอบ เออมันไม่เสีย
เหลียวเบิ่งนี่เขียวเบิ่งสังเกตต่างกันเพราะว่าเพิ่นมีสูตร
อืม
บัดปุ๋ยอันนั้นใช้อยู่บ่บัดนี้อันที่เป็นปุ๋ยอัน
ฉีด
แม่น
ฉีดคือกันทั้งใบ
สีทางใบเป็นฮอร์โมนใส่
เออ เออ
มันจังสิงาม
เออมันหลายตัวพุ่นของก็เลยอยู่
มันสิเขียว
มีตัวซอย
ครับครับบัดบัดไปขายด้วยซะ
ขาก็ไปส่งอยู่ตลาด
ใหญ่ ไปส่งเอาไปแต่หกทุ่มพุ่นบ่
แฟนไปแต่หกทุ่มหมดแล้ว
เพียงได้รายได้ครับรายได้เฮา
ก็ไข่อยู่
เออ รายได้หมายถึงว่าต่อมือคือยังย้ายเพิ่นไปขายอยู่ตลาดจังซี่นะเฮาสิได้รายได้มา
โอ้
ประมาณเท่าใดต่อละมื้อ
อันนี้ก็แล้วแต่ของออกช่วงของออกหลายก็
เออเออเอามือมือมือคักๆมือคักๆมือคักๆได้หลายปานใด
โอ้ทราบปีละมื้อละสองพันพุ่นแล้ว
โอ้เบิ่งพี่น้องปลูกแปลงซ้ำนี่นี่ซ้ำเฮาแปลงปลูกนี่ ได้การอยู่ดิ สองพัน โอ
มื้อ้ละสองพันพุ่นแล้ว
คันเฮาก็ต้องเด็ดผักจังซี่กระจ้อนออกไปนี่ก็เป็น เฮาเป็นไปส่งบ่หรือจังไดครับ
ส่งแหน่ก็ขายแหน่
เออพ่อใหญ่โคโลเพิ่นเพิ่นเป็นฝ่ายผลิตเมียนั่นเป็นฝ่ายไปขายเออ
เฮ็ดมานี่ เฮ็ดมานี่สิบกว่าปีแล้ว
บ่เฮ็ดอยู่แปลงนี้เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดบ่ครับหรือจังได
เฮ็ดอยู่นี่ละสิบกว่าปีแล้วเออ
บ่ โอ้หมุนเวียนอยู่นี่
ใส่ ใส่กระดอแต่หัวปี
เอา บรรจุเป็น นี่ผมจะมาให้เบิ่งทุกปีนะครับพี่น้องเดี๋ยว
ต้องมาเบิ่งรถซุปี
เออเออเดี๋ยวจะมาเบิ่งเพราะว่าผมผ่านมาผมบ่ได้เข้ามาเซ็นนี่ผมเข้าเซ็นพุ่น
อ๋อ
บัดนี้สิมาหาพ่อใหญ่โคโลทุกปีทุกปีครับมาเบิ่งการพัฒนาการของการปลูกผักเรามีความแต่ว่าเบิ่งผักแล้วผักก็งามครับเขียวงาม
อืม
มันมีเทคนิคอยู่การใส่ปุ๋ยให้เขียวงามนี่
เออมีสูตรไผสูตรมัน
ฮะ
เฮ็ดบั้งไฟหั่นล่ะสูตรไผสูตรมัน
บ่
สูตรละบ่
สูตรนี่คือสูตรบั้งไฟเลยสิเออแม่นความเจ้าเออ
เออสูตรไผสูตรมัน สูตรใส่ปุ๋ยสูตรผัก
สูตร สูตร
อืมพี่
ผู้ดักงามแท้
อืม
ผักงามมันก็จังซี่แล้วเอ
เนี่ย อืม
อ เบิ่ง
ในโอ่งมัน
เออมีโรคบ่ ไง
ก็บ่เพราะว่าฉีด
เออ ฉีดยาได้จักหน่อย
ฉีดน้อยเดียวบ่ได้ฉีดหลายดอก
บ่ฉีดไล่ยาไล่แมงจังซี่แม่นบ่
อืม
ช่วงใดเฮาฉีดช่วงที่เพิ่นได้ออกดอกบ่
สองสามมื้อก็ฉีดแล้ว
ออกก้าน บ่
ฉีดฉีดฉีดก่อนนี่แล้ว
อื ม อันอันโรคมันเป็นจังไดมีโรคแบบใดเพิ่นนี่
โรคมันก็มีแต่บ้งเขาละค่ะ
บ่งเข้ามา
อืมตอน
ถ้าบ่ฉีดก็บ่ได้แหล้วเนาะคือว่าเนาะ
พอแล้ว
อืมผักกระจ้อน อันนี้เป็นกระจ้อนผักกาดกวางตุ้งแม่นบ่นี่
ก็ไล่หญ้าเขาละหมด
ฮะ
<laughs> ลกหญ้าเขาละแล้วอยู่มันหลาย
โรคหญ้าก็หลายหญ้าบ่เป็นหยังหญ้าธรรมชาติบ้านเฮาพู้นล่ะ
บ่ได้จ้างคนนะนะ บ่ได้จ้างคน
เอาเฮ็ดเองอืม
พุ่น
พูดผักกระจ้อนงามแท้ กระจ้อนฝั่งนั้นก็สิออกตัวนั้นสิเป็นบงเอาบ่
ครับย่างมาพี่ก็
เออเอาไปย่างไปเบิ่งย่างเบิ่งนำกัน
โทษเด้อมันหก
บ่เป็นหยัง อ๋อหมายถึงว่าพวกนี้รุ่นน้อย
<laughs> ครับ
อืม
ยี่สิบอันธันวามันก็
อ่า
เริ่มบอกดอกแล้ว
ครับ ยี่สิบธันวาเฮาเอา
เพราะว่ามันสามสิบสองมื้อนึง
โอ้สามสิบสองมื้อก็เก็บผลผลิตเลย
เออเริ่มหัก
มันสิออกมาบ่บ่ต้องจอดไปปลูกยากเสียเวลา
ย้อนย้อนแต่ซุมมันที่ทีที่
หย่อนมันทีทีอ๋อ
เขาเอิ้นทำหุ่นออก
เออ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 
ภาคเหนือเขาปลูกเป็นร้อยไร่พุ่นที่ล่ะ
เขาก็ว่านนี่สิล่ะติ
เขาสิย้อนเขาย้อนทีมย้อนทีมเลย
เออเออเออเขาจะไป
มีทีเขาก็ไปบง
ความการบงกับการหย่อนกับแบบเขาปลูกว่านจังซี่มันเป็นไง
อันบ่สู้นี่เร็ว
เร็วกว่าคันเขาไปหย่อนออกมันจากเหี่ยวมันบ่ตายแน่ก็มี
อืม คันเอาไปซ้ำ
อืม
บ่คันเอาไปแปลมันจักซ่า
เออเขาก็เบิ่งหมองมันที่มันห่างๆเขาจังเอาไปแปลกเอา
เออสามเอา
ดามเอาอืมประมาณนั้น
อืมสามก็บ่หลายดอก
ครับครับปลูกง่ายบ่ผักบุ้งโดนเด้ผักบุ้งนี่หน้าหนาว
บ่ บ่ค่อยหนาวพอดี
บ่อ๋อมันอากาศดีบ่ปีนี้ก็เลยผักงาม
เออ
โอ
มันบ่อ้ยากหนาวแห้งอ่ะนะ
ผักบุ้งเป็นสายพันธุ์ใดครับ ของอัน
โอ้ของสอนแดง
ซอนแดงอืมงามอืมอ๋อนั่นอ๋อถุงละจักบาทถุงละจักบาท
อืม สอนแดงเนาะ
ได้วันโดนไปได้แล้วครับนี่แปลงนี่
อันนี้วานวันที่เสาห้า
เออ
เสาห้าตุลา
ตุลา
อืม
ที่ได้เดือนหนึ่งพอดี
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ครบ
แบบวานพอดีเลยตัวนี้เนาะ
เออวานแบบ
ผมว่าประมาณสี่สิบห้ามื้อก็ได้เก็บผลผลิตขายเนาะ
เออก่อนปีใหม่อยู่
ก่อนปีใหม่พอดีขาย การนี้ไง
เออ
งามๆงามอยู่ผักอีตูเป็นไงปลูกยากบ่อีตู
มันโอ่ง อีตูก็หันโพนนี่
เออปลูกยากบ่
บ่บ่ยาก
เอองามดีปานหยังติ
อืม
เสี้ยนปลูกผักอีตูปลูกได้นี่ก็แจ๋วแล้วโอ
เออ้
ยเพิ่นฮักกันครับ
มีครบสุดอยู่อยู่ดิ
งาน
ผักอีตู
เออ
คะน้า ผักกาดดอก
เออ
ผักกาดห่อ
เออ ครบสูตร
ผักสลัดผักซี่หอม
ครับ
ผักบัวทั้งเทิงพุ่น
เออคันเขาปลูกได้แบบนี้จังซี่แล้วนี่ รายได้ต่อปีเขาประมาณเท่าใดคันจังซี่แปลงเต็มแปลงสิคันราคาดีคือยังปีนี้ผัก
ปีเป้า
ว่าจังได๋ก็ หนักๆอยู่เด้เนาะ
ปีนี้กาเอาจักห้าหมื่นพุ่นแล้ว
เอ อได้ว่าผมว่าได้
ปีกายังได้ปีกายังได้สี่หมื่นอยู่
ได้หลายกว่านั้นผมว่า ได้หลายกว่านั้นอยู่ผมว่าเบิ่งแล้วเบิ่งผักแล้ว
เออปี อืม
ได้ย้อนอยู่ผมว่าประมาณหกเจ็ดหมื่น
เจ้าถามว่าบ่วันที่
ช่วงปีใหม่
วันที่สิบห้านี่เขาก็เริ่ม ปล่อยแล้วผักกาดขาวสิบห้ายี่สิบ
ผักกาดเขาสิขายจังไดเวลาผักกาด
แล้วแต่หัวหัวใหญ่มันก็หัวละเศร้าบาท
หัวละเศร้าสามสิบได้เนาะ
เออ
โอ้
บ่คิดเหล่าหลาย
เออ
คิดแต่หัวละสิบบาทพัน
เอาไปเฮ็ดเมียงเฮ็ดเมียง
บ่พันต้นคิดเอาหัวละสิบบาทเนาะ
บ่
เออ
อืม
ประกาศพันไป
โอ้พันธุ์หยังเกาะเข้าบ้านนี่ สายพันธุ์หยังเกาะ
เริ่มเสือพันแมคโคร
อืมมันงามเบิ่งได้พุ่นอ่ะโอ้ยงามมันมีสูตรใส่ปุ๋ย
เบิ่งแน่หุ่น อันนี้มัน หัวละโลนี่มันได้
ห้วยมันใหญ่เนาะ
หัวสองโลเจ้าถ้าว่าหัวมันสิซ้ำพี่
อืม ว่าช่วงช่วงวันที่ใดเก็บผมสิมาเบิ่งไว้
ยี่สิบมันสิเริ่มตัดเลย
ช่วงใดวันที่ใดวันที่สิบธันวาบ่ ประมาณนั้นบ่
ยี่สิบธันวาสิเริ่มตัด
ยี่ประมาณยี่สิบ
อืม
มันจะออกกอดหัวเข้าไปเรื่อยแม่นบ่
เออมันสินั่นคือหัวกะหล่ำตัว
เออมันแก้มดีบ่
แน่นดี
แน่นเป้งแม่นบ่
อืมย่างเขาสิ
โอ้ผักกาดห่อครับช่วงพอดีท่านปีใหม่พอดีเพิ่นว่า
เออ
ทันแน่นอนผมว่างาม
กระทองบ่ได้ออกโทษเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืม พูดอ่ะงามบ่เป็นหยังเอาไว้นั่นละ
เรื่องบ่เก็บนะอืม อืม
อืม บ้านเฮาจังซี่ล่ะปลูกผักปลูกมี
อืม อืม
เฮ็ดแบบธรรมชาติหอมก็งามปลูกแซมปัก
เออ
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ผักกันโหระพาแซมไป
อืม
พอผักอันนี้เบิดเพิ่นก็สิโหระพาต่อได้ย้อนได้
เออ
อ้าวได้การถามนิดนึงบัดนี้อันบัดสุดท้ายเพียงได้มีความสุขบ่กับการได้เฮ็ดปลูกผักปลูกมีเฮาเฮ็ดอยู่
โอ้ก็มีความสุขแล้วไปเนาะ
ได้เงินเนาะ
เออ เฮ็ดสปีสปีมันเรียน
เออเออ
สร้างมาเรียนไปนำแม่นี่
เออเรียนรู้ไปนำ
มันว่าเฮ็ดซื่อๆต้องเรียนเราต้องเรียน
เออเออเออเรียนเรียนรู้การผลิตนำว่ามันเป็นจังซี่จังซี่
อืมใส่ปุ๋ยจั่งใด
เออ มีเทคนิคการปลูก
ก็มาเรียนก็จบปริญญาตรีพู้นล่ะ
เออเออต้องแบบนั้นเนาะ
ก็การเกษตรเราต้องเรียนไปนำเด้
เรียนรู้ไปนำ
มันว่าสิเฮ็ดซื่อๆ
เจ้าศึกษามาจังไดเวลาเฮาเฮาเบิ่งความรู้เฮาเบิ่งจากผักเฮาบ่หรือจังได
เออเบิ่งจากผัก
เกิดปัญหานี้แก้จังไดจังซี่บ่
เออ
เฮ็ดจังไดเฮาสิให้มันงาม
คันดินเสียเราก็ซื้อ
เออ
มันก็บ่
อาถ้าดินเสียเป็นจังไดถ้าดินเสียมันมันสิเฮาสิเฮ็ดจังได
บ่บ่ค่อยเสียดอกเพราะว่าเราปรับปรุงเรื่อยๆ
ปรับปรุงวิธีการปรับปรุงของพ่อใหญ่โคโลเฮ็ดจังได
เราใส่ฝุ่นนำ เราใส่ฝุ่นเรื่อยๆนำ
ฝุ่นฝุ่นหมายถึงว่าเอาปุ๋ยคอกจังซี่บ่ใส่
เออ
ปูนขาวจังซี่บ่ใส่
คันเราใส่แต่อั่นเออ ใส่สเปีย เอาผักออกรอบแรกก็หว่านปูนขาวบัดนี้
เออ ปูนขาวใส่ตากไว้จักมื้อ
บ่โดนสามสี่มื้อยาม
ยามบ่ท่านกิน
เออตากบ่ได้โดนเด้
เออยามบ่ท่านปลูกก็ปลูกต่อ
เออ เออ
คือยังเขาปลูกเขาก็ปลูกต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเป็นบ่
เออเขาว่าผิวมันจังงาม
เออโอ
พี่เอ้อ
ยผักกันนะบางเนี่ยผักกาดหอมครับ
อืม
ผักกาดห่อเรานะบางเนี่ยผลงามแต่
เบิ่งแนวสิ
อืม อืม
เฮ้ยเบิ่งแนวแต่ละต้น
งาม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 โอ้หัวงามพ่อใหญ่ ผู้ดา
อืม
มันเห็นแล้วมันก็มีความสุขเนาะมันใหญ่งามเนาะ
อืม
เอาพ่อใหญ่อันโคโลเว้าอีกเทื่อนึงเนี่ยเรื่องการใส่ปุ๋ยเจ้านี่ เริ่มต้นเอาเอาแบบ เริ่มต้นเลยเอาตามเจ้าเว้าเลยบัดนี้
เริ่มต้น
เออเริ่มต้นเลย
ติดได้สามมื้อก็ หดปุ๋ย
เออ เออ
ของผมหดสามรอบ
เออ
บัดนี้สิบห้ามื้อก็กบ
เออ
กบปุ๋ยรอบแรก
ครับ
สิบห้ากับยูเรีย
อ่า
รอบแรก
อืม
รอบที่สองนี่วันที่อีกจัก สี่ห้ามื้อ
อืม
ก็สิหว่านยูเรีย
อืมแซมไป
เออมัน หว่านยูเรียเพราะมันเขียวบ่เร่งตัวนี้
อืม
อย่า
บัดนี้ก็บัดนี้ใส่ปุ๋ยรดน้ำการให้น้ำเป็นไง
ให้น้ำกับบามือ
บามือบ่
อืม
โอ้เล่นบางบามือเอามันซุ่มอยู่แล้ว
อืม มันดินพ่อดินเฮามันสูงอยู่แล้ว
อืม
คือเมื่อวานหดมื้อนี้ก็บ่หด
อ่า เอาก็ใส่แบบนั้น
เฮาเร่งแต่ช่วงผักกาดห่อ
ครับ
คันห่อแล้วเร่งบ่ได้เด้อ
บ่เป็นหยัง
มันสิโค่นเน่า
บ่
มันสิโค่นเน่าคันมันห่อแล้วเร่งน้ำ
ต้องเร่งช่วงมันบานๆเพอเวอร์จังซี่
เออ
เร่งเร่งเร่งอันปุ๋ยใส่นี่
บ่เร่งน้ำช่วง
อ๋อเร่งน้ำอืม
ไปเร่งกันช่วงมันห่อมันจะเปื่อย
เออเออมันจะเปื่อย
มันจะเปื่อยกลางมันน่ะนะ
อ๋อเอออากาศฮ้อนนี่ติ
จักหน่อยมันยามยามมันห่อแล้วมันก็ได้รดน้ำ
คือจังจะปลูกสี่สามสี่แปลงนี่เจ้าใส่เมล็ดหลายปานใด
หยอดเอาใส่หยอดใส่กระถองอะนะ
ปองเดียว จักปองจักปองประมาณ
โอ้ยป๋องเดียว
ปองเดียว
บ่พอป๋อง
ประมาณปอง ปองจักบาท
ป๋องละร้อยสามสิบ
โอ้ได้เงินเป็นพันหลายพันอยู่
ไปเอาหมื่นหมดแล้ว ว่า
เดี๋ยวเอาหมื่นบุระที่เออได้การเลยเออ
เออซ้ำนี่ละ
มันบ่แม่นเอาพันนี่ดีกับจำนี่ที
เออ หืม
เคยปลูกมาแล้ววันเถาะ
ปลูกสักปี
ผักกาดอันข้อนี่
ปีกายจังบ่ได้ มันบ่หนาว
มันบ่หนาว
เออ
เพิ่นนี่เพิ่นมักหนาวแม่นบ่
เออ
อืม เพิ่นสิออกมักหนาวจักหน่อยติโอ
อืมเพิ่นนี่มักห้นาวบรรยากาศ
งามงามงามเบิ่ง ผู้ใดกำลังห่อเด้นี่เนาะ
อืม
ห่อกอดกันเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
เบิ่งวันที่ยี่สิบมาเจ้ามาเบิ่งหัว
เออผมสิมาเบิ่งผมสิมาเบิ่งตอนตัดสิมาซื้อนำสิมาประเดิม
หัว ชื่อหัวกะหล่ำนี่ล่ะ
งามงามงาม
เพราะว่าข้อยปลูกห่าง ปลูกน้อยหัวมันน้อย
บ่
อืม
โอ้ยเบิ่งผักเพิ่นนะครับเบิ่ง
อืม
พุ่นน่ะ เพิ่นก็มีความสุขกับการเฮ็ดผักนี่แหละ
เนี่ยโหระพาข้อติด
เออโหระพาแซมไป
พอดีอันนี้ออกแล้วเขาก็ตัด
เออเออเออตัดจดเลยอุ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะก้านใหญ่เนาะพุ่นน่ะห่อใหญ่กำลังห่อปุ้ยเบิ่งดู
อืม โอ้
มันบ่ทันได้ห่อ
อืม
เพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละสูตรเด็ดเบิ่งแล้ว
เออ อันนี้ก็สิท่านปีใหม่
ท่านท่านพอดีเออกอดเข้าไปได้การ
โหระพา <laughs> มันต้องกัน
อืมดูแลเป็นพิเศษต้องมีใจรักว่าไงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
เออ
บ่งมันบ่แห้งพร้อมปีนี้อืม
บ่ สุดยอดผักงามๆครับนี่ครับก็นี่พ่อใหญ่คนเอาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวขอบคุณอีกทีนึง
อืม อืม
อ่าสุดยอดครับพ่อใหญ่โคโลบ้านฟังแดงตำบลให้ยองอำเภอบางโคนสกลนครครับใครอยากมาเบิ่งแล้วมาเบิ่งแปลงอยู่ข้างริมคลองเลยบ้านฟัง
เออ
บ้านฟังแดงถามหาพ่อใหญ่โคโลอ่าริมคลองปลูกผักมาแล้วสิบกว่าปีสามปีแล้วล่ะสุดยอดเป็นกำลังใจให้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ไล่หญ้ามันก็แล้วอยู่ซุมมันก็ได้
ครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสุดยอดครับ